กล่อง สุ่มโดเรมอนกันนะคะ หนูอยากได้ตัวนี้แต่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ด้วย จะซื้อ เอาไว้นี่ไงตอนตังค์ใส่ไปแล้วเนี่ย
แล้ว ก็ตัวนี้นะแกะกันเลย
แปดสิบบาท
เมื่อกี้นี้หนูจะได้รางวัลหนูอยากไปเก็บกระเป๋าอีก
ฮึ
อืมอ่า
ได้ขนมแฟน
มาเก็บกระเป๋า
อืม
เหมือนได้ตัวนี้หนูได้ตัวนี้เลย
เก็บกระเป๋า
ไปฝากยายอันนึงไม่เอาแล้วเยอะจัด
เมื่อกี้มันหนูได้ตัวนี้ไอตัวไหนอะที่ไม่เป็นเนี่ยตังของไอ้ตังหายไปไหน
ลาบูลาบู ก็เก็บตรงนี้ในกบ
ตัวอะไรอะเมื่อกี้
เฮ้ยตัวเดิม
เฮ้ยตัวไอ้ตัง ได้ไวไฟตังเลยได้สิบสอง
<laughs> ไหนมาดูดิเอากล่องมาดูเร็ว
มังกี้ ดูสิหนูจะจับ
นี่แกะกล่องโดเรมอน
ผมว่าแกะ
น้องตังเกะติมแกะให้น้องหน่อย
ไอยิมไอยิมเมื่อกี้อือเป็นโรลลิ่งฮอน จริง ขอบคุณนะแก
หนูได้เบอร์สิบสองไอ้ตังก็ได้สิบสองตอนนั้นหนูได้เบอร์สี่ แม่หนูดูดูดูอันเนี้ยหนูได้เลยอะแล้วหนูไม่ได้หนูได้ตัวสิบสอง
ไหนดูตัวที่โชว์ที่สวยไหม
เหมือนของพี่ตังเลย
เออเป๊ะเลยตัว secret
เอ้ยเบอร์สิบสองได้ได้ตัว secret แต่ตัว secret มันไม่มีรูปแบบนี้
เนี่ยอ่ะดูดิ
อือมันต้องว่างเปล่าตัว secret อ่ะ
อ๋อได้เบอร์สิบสอง
นี่มันก็แกะนี่ แกะถุง
แกะถุงด้วย
ไม่ต้องไหนด้วย
เอากินขนมก่อน
ลาบูลา
อืม อันนี้ให้น้อง